สวัสดีครับพี่น้องช่องจานโด่งผ้าเลาะครับพี่น้อง เมื่อนี้พาพี่พาน้องมาเลาะเบิงสวนอินทผลัมครับพี่น้องเบิง สวนนี้เป็นครับอินทผลัมครับ สวนผู้เงินผู้ทองครับ ตั้งอยู่ที่ บ้าน หนองตุ ตำบลผู้เงินอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง สิพาพี่น้องมาเบิงวิธีการเพาะปลูกวิธีการดูแล ตลอดถึง การตลาดครับพี่น้อง เฮามาเบิงว่าคนที่ปลูกอินทผลัมนี่ สิ ยากง่ายส่ำใดนะครับ วิธีการเพาะปลูกวิธีการดูแลสายพันธุ์เอามาแต่จังใดนะครับ ดูแลแบบใด แล้วก็ใส่ปุ๋ยสูตรใดแล้วก็ ส่งขายใส่นะครับพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้อง ไปพบกับเจ้าของสวนครับ ไปพาคุณไห้คุณตาพาเบิ่งนะครับเนาะ ไปครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ เบิ่งสวนผู้เงินผู้ทองครับพี่น้องสมซื่ออีหลี แต่ละต้นเนี่ยครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งกันแล้วครับ ตอนนี้กำลังห่อผ้าไว้ พุ่น เบิ่งแล้วครับ โอ้ยสุดลูกหูลูกตาแล้วครับพี่น้อง บ่ต้องห่วงว่ารายได้นี่สิบ่นั่นนะครับพี่น้อง คิดว่าสิบ่มีปัญหานี่บ่เป็นไปบ่ได้ครับพี่น้องอันนี้พันธุ์ สีม่วงครับพี่น้อง ชมไปเรื่อยๆครับพี่น้อง พาพี่น้องย่างชมซะก่อนครับ ชมไปเรื่อยๆนะครับ เป็นตะคืนจากปลูกวะครับพี่น้อง โอ้ยตานซ้อนครับ ทางเปียกกับพ่อทางเปียกครับพี่น้องสองข้างทาง ว่ามันมีแต่สองข้างทางนี้นะครับ มัดสวนเนี่ยย่างกับบ่ย่างบ่เบิดแล้วครับบัดนี้ ว่ามันสวนน้อยๆครับ
เอาเลยอาจารย์
พี่น้องครับมาเบิ่งเจ้าของสวนคนสวยเพิ่นครับพี่น้องเพิ่นกำลังเปิดให้ชมนะครับ เป็นไงครับพี่น้อง โอ้ยเป็นตะเด็ดเมื่อบานครับพี่น้อง <laughs> เป็นตะลักเมื่อบานครับสวัสดีครับคุณเยาครับ สวัสดีครับโอ้สวนเฮานี่จังไรครับทั้งเบิดนี่
ประมาณ9 ไร่กว่า
9 ไร่ครับพี่น้อง
ค่ะ
คันเฮานับเป็นต้นนี่ได้ประมาณจักต้นครับ
ประมาณ270กว่า
ประมาณ270กว่าต้นครับ
272ต้นแล้วก็
272ต้น
ค่ะ
มันมีจักพันธุ์ครับอินทผลัมเฮานี่
มีหาสายพันธุ์ค่ะ
หาสายพันธุ์มาครับอยู่ในสวนเฮานี่ไหม
แม่นแม่นค่ะ
อ๋อครับเพราะว่าเหมือนสักครู่ผมยางไปทางฝน สีน้ำตาลก็มีนะครับลูก
จะมีสี มีบาฮีแดงบาฮีเหลืองโคเนซี่แล้วก็
บาฮีเหลืองบาฮีแดงแล้วก็
โคเนซี่
โคเลซี่ครับสามสายพันธุ์ครับ
ค่ะ
ในสวนเฮา
แล้วก็ฟูเดลี่
ฟูเดลี่ เบม
ค่ะ
อ๋อ ครับพี่น้อง อันนี้จักปีแล้วครับในต้นนี่
ประมาณ5 ปีกว่าค่ะต้น
สวนเฮาใน5 ปีแล้วแม่นบ่ครับ
แมนค่ะแต่ต้นข้างน้อยๆฟังทั้งหนาประมาณ3 ปี
อ๋อฟังข้างหน้า3 ปี
แมนค่ะ ตอนนี้กำลังเข้าปี
อ๋อครับ
เป็นรุ่นสองค่ะรุ่นแรก
แล้วบังคับพี่ครับต้องการครับ
ไปแล้ว
โอ้เดี๋ยวครับเพิ่นเอาออก
อืม
ชั่วครับภายเนี่ยครับภายเนี่ย <laughs> อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน
งามเนาะ
เดี๋ยวหาต้นสูงให้เป็นค่ะ
สุดยอดเลย
เออ
เนี่ย
หาตัวสูงๆไงครับ
ฟังช่วงนี้เป็นรุ่นสองหมดเลย
อืม
ที่ว่าขั้นไหน
ครับพี่น้อง
ต้นมันยังหน่อยอยู่ค่ะมันก็เลยบ่ได้พวงใหญ่
อันนี้คือหน่วยเฮือมันบ่ครับเนี่ย
บ้านเฮาก็สิเอิ้นเป็นหน่วยเฮิมนี่
หน่วยเฮือมกันภาษากลางว่าหาม <laughs> กำลังหามครับพี่น้อง นี่ โดยปกติแล้วนี่ เขาสิใช้เวลาโดนบ่ครับในการที่ว่าออกลูกมาแล้วกว่าจะสุกนะ
ประมาณ150 วันค่ะ
ตัวนี้แม่นครับ150 วัน
แม่นช่วงนี้ก็จะประมาณ120กว่า
120 วันมันเป็นจักเดือนเนาะ3 4 12ประมาณ4 เดือนกว่านะครับ ประมาณ ครับจังสุกนะครับจังออกสู่ท้องตลาดได้ นะครับ อันนี้มันเพิ่นประคบประหงมดูแลป่านทองคำหมดนะครับพี่น้องเอ๋ย ประคบประหงมป่านทองคำเลย <laughs> ดูแลนะครับ มีทั้งหมด4สายพันธุ์ครับอยู่นี่
อืม
อันนี้มันจะเป็นพันธุ์สีเหลืองครับ เดี๋ยวจะมาเสียเจ้าของสวนเพิ่นพาไปเบิ่งพันธุ์สีแดงนะครับ ตอนนี้เขายางเบิ่งสักก่อนครับ พี่น้องครับ อืดอืดอืด นะครับ พี่น้องเลยตอนซ่อนครับกำลังเฮือมครับ กำลังเฮือม
อืม
ภาษากลางแล้วกำลังหามกำลังหามหาม
อืม
<laughs> อันนี้พันธุ์สีเหลืองครับ เดี๋ยวเขาจะให้เจ้าของสวนเพิ่น พาไปเบิง พันธุ์สีแดงนะครับ เอาสิครับ นี่ครับ
อ๋ออันนี้ผู้ค่ะ
นี่ครับ ปูครับปูของคุณนั่น <laughs> สวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ช่องจานโด่งผ้าเลาะผ้า
บ่แม่นขอไปซื้อเขาได้
FC มาเลาะเบิงสวนครับพี่น้อง
อ๋อครับครับครับ
ครับ ครับมา
เบิ่งได้ครับเบิ่งได้
ครับมาเลาะชมสวนภูเงินภูทองเขาครับ
ครับ เบิ่งได้ชิมได้เลยครับ
ครับครับช่อง YouTube ช่องจานโด่งผ้าเลาะครับ
โอ้
ครับ นะครับ คุณพ่อปูเป็น ปลูกเองผู้เพิ่นลงมือปลูกเองนะครับ คุณพ่อซื้อยังก่อนครับ
ซื้อสมบัติครับ
สมบัติครับคุณพ่อสมบัติครับพี่น้อง แล้วเบิ่งวิธีดูแลคน อันนี้คือเฮ็ดหยังครับในตอนนี้
อันนี้ปิดหน่วยเสียครับ
โอ้ปิดน้อยเสียออก
มันตัดพอท่านครับ
เสียกันนะครับ โอ้นี่หน่วยเสียมัน นี่ครับมันเน่า หน่วยเน่าครับนี่
อืม
โอ้มันมีหน่วยเสียนะบอกพ่อ
ครับ
โอ้นี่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 
มันตัดพอท่าน
ตัดบ่ทันนี่หมายความว่าจังไดพ่อ
เดี๋ยวว่าพ่อค้าเขายังมารับบ่ทันเนี่ย
โอ้
เขาก็ต้องปิดต้องแจ้งไว้ค่ะ
ต้องแต่งไว้ท่า
แม่นถ้าบ่เฮาบ่ออกสู้นู่นไว้ดีมันก็เสียไปนำกัน
อ๋อมันสิล่ามใส่กันมันเถาะ
แม่น
มันสิล่ามใส่กันครับพี่น้องถ้าบ่เอาออก ถ้าบ่เอาหน่วยเสียออกเนี่ยมันจะล่ามให้ทุกหน่วยอื่นเนี่ยเน่าไปนำ
อืม
เดี๋ยวว่ามันโดนข้างกันสิเนี่ย
อื ม
มันล้นข้างกัน
แม่น
มันเห็นหน่วยอื่นเน่า
แม่น
พ่อไม่ไปล้าง
อ๋อ ครับ
ชิมเลยครับมา
ครับครับครับ
หน่วยไหนชิมเลย
ซิมแล้วครับพี่น้อง
<laughs>
อิ่มแล้วครับผมมื้อนี้ <laughs> อิ่มเลยแล้วครับมื้อนี้สวนต่างว่าเก้าไร่ครับซิมไป ต้นละหน่วย <laughs> จังสี่เลยครับ จังสี่เลย หวานกรอบ สุดยอดสุดยอด ไปตามคุณพ่อไป อันนี้คือหยังครับเนี่ยพ่อ
อันนี้ผมไปสั่นจังซี่นี่มันทันเพิ่ง
หืม
เอาซุ่มนี่แหละครับซุ่มมัน
อ๋อซุ้มหน่วยเสียนี่บ่
รุ่นต่อๆไปนี่ครับ มันร่วง
โอ้มันร่วง
ครับ
มึงครับพี่น้อง
ตกแจงออกไว้
เพิ่นซันแหละมันหลวงลงมาเพิ่นก็เลยเอา ซุ้มที่มันหลวนลงมาเนี่ยมาไว้นะครับ
อืม อืม
เพราะว่าพี่น้องมากก็ที่ได้กินได้ยากจังซี่นะ
อืมเอาไว้ต้อนรับพี่น้อง
ครับ
นี่ก็พอตัดแล้วเด้นี่
อ๋อ
อันนี้คือบนส่วนที่พ่อตัดแล้วคุณสามารถเบิ่งไปครับ อันนี้คือส่วนที่พ่อตัดแล้ว
นี่ครับ พอตัดแล้ว
นี่อันนี้คือพ่อตัดแล้วครับ ตัวนี้คือพ่อตัดแล้ว
อืม
ใช้เวลาประมาณจักเดือนก็พ่อส่วนที่เป็นสุกซ้ำเนี่ย
5 เดือนครึ่งหรือ6 เดือนนี่แหละครับ
ตัวนี้เป็นบ่ครับเนี่ย
อืม
แม่น
ใช้เวลาโดนขึ้นกันเนาะ
เริ่มตั้งแต่ออกดอกมา
5 ถึง 6 เดือนนะครับส่วนสีได้ซ้ำนี้นะครับพี่น้อง
อืมอืม
ส่วนสีงามซ้ำนี้ นี่ครับ สุดยอดเลยครับพี่น้อง กินจนเบาหวานสิขึ้นแล้วครับ <laughs>
<laughs>
กินจนเบาหวานสิขึ้นแล้วครับ
อืม
นี่สั้นแล้วก็มัดไว้แมันบ่พ่อ
อืม
แม่น
อ๋อสั้นแล้วก็มัดไว้มัดไว้เพราะว่า
ป้องกันแมลงป้องกันหยัง
อ๋อป้องกันแมลง
ครับ
การที่เอาต้นนี้ครอบไว้คือป้องกันแมลงมันบ่พ่อ
ครับป้องกันแมลง
ป้องกันแมลง ครับ พ่อครับพันธุ์นี่เฮา สั่งมาแต่ไสครับพ่อ
โอ้ยลูกไส้สั่งมาจากอีหยังล่ะ
ในประเทศหรือนอกประเทศ
นอกประเทศครับ
โอ้ต้องสั่งมาจากต่างประเทศ
ครับ สั่งมาจากต่างประเทศ
มันตก ต้นหนึ่งต้นจักบาทครับพ่อ
ซุ่มนี่มันตกตัวละ 3,000บ่
ต้นหนึ่งน่ะ
ครับ
เบี้ยมันบ่พ่อเนี่ย
3,000
ครับบ่ท่านนี่มีขนนกบ่ท่านมีหลายขนนกจังซี่ เพียงแต่เขาใส่แคปซูลมาไหมครับ
อืม
ใส่แคปซูลขึ้นเครื่องมา
ต้นละ3,000 บาท
ครับ
ต้นละ3,000 บาทครับปื๊ด
คือเบี้ยหน่อยๆเลยอะ
ครับค่าเงากว่าคืบแน่นิดนึง
โอ้
พ่อสั่งมาจากพันธุ์มันเนี่ย
ไอ้ งวดแรกเนี่ยสั่งมานี่แหละครับบาฮีเหลืองนี่
บาฮีเหลือง
ครับ สั่งมามันจะมีสองล็อต ล็อตแรกมาประมาณ
ต้นละ3,000ผมเป็นตะปลูกเลยเพราะสองต้นมาครับพี่น้อง
ส้มของนอกให้ต้นละหมื่นกว่าต้น
นี่
ครับต้นละ 8,000
ให้พ่อพาไปเบิ่งเลยนะ
พันหยังพ่อ
พันเบมแล้วก็โคนิซี่
พันเบม คุณภาพ
แล้วก็พันไอ้ อิหยังล่ะบาฮีแดง
บาฮีแดง
ครับนี่นี่บาฮีเหลืองนี่
ป้าดต้นละหมื่นพี่น้องไปเบิ่งเลยพ่อผมอยากเห็นเอา
ไป
ไป มันนี่ผมมีเครื่องให้ ไปครับพี่น้องตามไปเบิ่งครับ
8,000ครับ
อันนี้บาฮีแดงครับพันบาฮีแดง
แต่ว่าผม
ต้นละ8,000
ผมว่าถ้ามันบ่ฉ่ำมันบ่หวานนะครับ
ไหนเบิ่ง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 โอ้ย อาจารย์เบิ่งหน่วยเบิ่งหน่วย ป๊าดหน่วยงามแต่พ่อ
ด้วยงามอยู่แต่ว่าผมบ่มักมันต่ำเนี่ย
ว่าผมบ่ เออเนี่ย
บ่ฮู้ว่าเป็นรสชาติจังได
หวานบ่ฉ่ำ
หวานบ่ฉ่ำแต่ถ้ามัน
แต่ตัวนี้มันเน่าแล้วได้พ่อน่ะ
เออเราจะกินเด้อ มือไหม
มันหล่นปอกแปกปอกแปกลงเนาะ
อืม
นี่ครับพี่น้อง
ผมว่ามันจะออกฝาดซุ่มนี่
อืม
ถ้ามันบ่ซ้ำอีหลีมันสิออกฝาด
จังได
รสชาติ
อ่า
แต่วัยรุ่นเขาชอบกินจังซี่
สีงาม
แต่คนแก่นั่นมักบาฮีเหลือง
อืม
แซ่บอยู่พ่อนี่ก็แซ่บ แซ่บมันสิเป็น เนื้อมันจะกรอบกว่าตัวบาฮีเหลืองนิดนึง
เออแต่ว่าความหวานบ่ถึง
อืม
เนื้อจะกรอบกว่าตัวนี้นิดนึง
ครับ
ครับ งามบ่ครับพี่น้อง ผมว่าบ่เป็นได้กินเนี่ยผมว่าเอาไปไว้ประดับแหม <laughs> มันงามพอ ต้นละ8,000นะครับพี่น้องนี่บาฮีแดง
อืม
พ่อต้นละหมื่นก็ใช่พ่อ เข้าไปเบิ่งต้นละหมื่นกันนะ
แก้วสิ
อยู่แถวพุ่น
ครับเราต้องเอาเถียงหน้า
อ่ะผมถือให้
ทุกท่าน ก็เจ้าสั่งจองกันหลายครับผม
เอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่ง อันนี้พันธุ์หยังพ่อ
อันนี้เบมครับ
เบมเบม มันเสียคล้ายๆกับบาฮีแดงแต่ว่าหน่วยมันจะบ่แดงบ่แดงพอแม่นบ่พ่อ
แม่น
หน่วยมันจะออกสีชมพูนิดนึงครับ แต่ว่ากันบาฮีแดงนี่มันจะออกเป็นสีน้ำตาล
ซุ่มนี่มันสิเปาะบางซุ่มนี่ ผิว
สีอะไรไหมครับพี่น้องสีอีกแล้ว
ผิวมันสิเปาะบาง
ตัวนี้ รสชาติดีครับ แล้วก็บ่เนื้อมันสิกรอบ กรอบนิ่ม ครับบางๆมันจะเป็นนิ่มๆบางๆครับพี่น้อง
ครับ เนี่ยผิวสิกรอบบาง
ผิวบางผิวบางครับ
เก็บไว้บ่ได้โดนนี่ตัวนี้
ผิวบางอันนี้ต้นละหมื่นมันบ่พอเนี่ย
ครับ ลงไปนี่ล่ะ
ผมนี่คือจะบ่มีปัญญาปลูกเดี๋ยวเพราะต้นมันนะ โอ้ผมมีปัญญาปลูกเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย มานะครับพ่อผมถามเรื่องการดูแลในการ
การดูแล
เขาได้พันธุ์มาจากต่างประเทศนี่ อากาศมันก็ คล้ายๆกับประเทศไทยเฮาเนาะ
ครับ ฮ้อนคือกัน
เฮามาปลูกที่แรกเฮามาที่แรกเฮาเอามาลงหลุมเลยบ่
บ่ครับ มาพัก
มาพักไปก่อน
ครับพักให้ได้อากาศให้ต้น บางเที่ย
ว่าไงให้มันปรับตัวของมัน
ขับมาแกะมันเขาจะใช้แคปซูลมา มันเป็นแค่แคปซูลเป็นเรื่องยังไงวะ
ครับขึ้นเครื่องมาเลย
ครับขึ้นเครื่องมาแล้วเขาก็จะเอาลงมาไว้ไอ้ศูนย์เพาะชำของเขา อยู่ในประเทศไทยนี่ล่ะ
ครับมาพักไปซะก่อน
แม่นแล้วเขามาแล้วเขาก็พักอีกเทื่อนึง
ครับ
มาพักเปิดใส่อากาศบ้านเฮา
อย่าเฝ้าลงมันเถอะอย่าเฝ้าลง
ครับ น้ำก็2 มื้อ 3 มื้อค่อยให้เทื่อนึงตอนพักอยู่นั่น
ตอนพักอยู่น้ำมันเถอะ
ครับ
บ้านนี่การเตรียมดินนี่พ่อ เตรียมดินก่อนสิปลูกนี่เฮาใส่ปุ๋ยสูตรใดสูตรใดจังซี่ได้ใส่ปุ๋ยเตรียมไว้บ่
มีแต่พวกเคมีโอ้พวกไอ้
ก็
ชีวภาพครับ
ชีวภาพก่อนสิปลูกนี่ไหม
ขี้วัวขี้ไก่ขี้แกบใบตองเอียง
เอาลงเลย
เศษหญ้าเศษหยังนี่เอาลงเอาคือเอาแมคโครครับจกหลุม
โอ้เอาแมคโครจุกจกเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นต้นเป็นต้นไป
ครับ ครับเมคจกเลิกเพียงนี้ครับ
แสดงว่าเราต้องใส่งบประมาณพอสมควรอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
9 ไร่นี่พ่อ ลงทุนประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็สิไป3 ล้านกว่านี่นะ
ประมาณ3 ล้านกว่าผมอยากสลบครับพี่น้อง3 ล้านกว่าผมก็ผู้การก็สิมีปัญญาปลูก ครับ บาดนี้เอาแมคโครจกลงปุ๊บนี่คือเขาเศษชีวภาพลงไปเลย
ครับ
ขี
ครั้งแรกเขาสิเอาขี้งัวก่อนบ่หรือขี้ไก่ก่อนหรือขี้แกบก่อน
อัตราส่วนมีบ่พอหรือบ่จำกัด
บ่จำกัดครับขอแต่ว่าเขาได้ใส่ทั่วหลุมเป็นสั้นเป็นสั้นขึ้นมาไว้
ครับ
สั้นนี่ขี้งัวหรือขี้ไก่แล้วเขาก็เอาดินกบ
ครับ บาดนี้ระยะห่างระหว่างต้นนี่จักเมตรครับพ่อเนี่ย
แม่น ข้างหนึ่ง8ข้างหนึ่ง7ครับ
8 คูณ 7ครับ ระยะห่างนี่8 คูณ 7 เมตรนะครับพี่น้อง บ่ว่าสิพันธุ์ตัวนี้เป็นพันธุ์หยังก็พอผมลืมนะ
อันนี้เบมครับนี่
เบมครับ ทุกพันธุ์นี่คือระยะห่างซ้ำกันเบิด
แม่นครับ
ครับบาดนี้เมื่อเฮาเอาลงหลุมแล้ว การดูแลนี่พ่อรดน้ำทุกมื้อบ่
บ่แล้วครับ5 มื้อหรือ4 มื้อ
โอ
5 มื้อค่อยเปิ้ดเทื่อนึง
แสดงว่าเพิ่นบ่ได้ต้องการน้ำหลายปานใด
มักน้ำแต่ว่าบ่มักแฉะ
โอ้หังบ่มักแฉะ
ครับมักความชื้นซื่อๆแต่ว่าบ่มักแฉะ
4-5 มื้อจังหดเทื่อนึง
ครับ
หน้าแล้งก็ได้
ครับ
โอ้4-5 มื้อหดเทื่อนึงครับพี่น้อง แล้วบาดนี้ เฮาปลูกลงปุ๊บนี่ มันยืนต้นขึ้นมานี่การดูแลเนี่ยเฮาสิใส่ปุ๋ยใส่หยังอยู่เรื่อยอยู่บ่พ่อ
เดือนหนึ่งใส่เทื่อนึงครับ
เดือนละเทื่อ
ครับ แต่ปุ๋ยเนี่ยมันลูกชายเป็นผู้
สั่งมา
ครับเขาจะจบด้านพวก พืชไร่พืชสวน
แต่ว่าสูตรนั้น บอกได้บ่พ่อว่าปุ๋ยสูตรใด ให้พี่น้องเพิ่นอยากได้ความรู้
โอ้ยผมก็ สิบอกไปก็หามันผิดพลาดเนาะ
โอ้ครับครับครับบ่ไปหยังซั่นนะครับ
เพราะว่าลูกชายเขาเป็นผู้คิดค้นขึ้นมาแต่ เริ่มแรกใส่แต่น้อยขึ้นมาก็สูตรหนึ่งใหญ่ได้เท่าไรมือ15มือก็ใส่อีกสูตรหนึ่ง
สูตรอีกสูตรหนึ่ง
ครับนอกจากนั้นก็ใส่สูตรเดียวมา
โอ
ใส่สูตรเดี้ยวมาจนกว่าว่าได้ปีหนึ่ง2
ครับครับครับ
ปี
มาในพ่อรักษายากวะพวกแมลงพวกอหย่างนี้สิไหม
แต่ ก็ระวังตั้งแต่ดวงครับ
ด้วง
ครับ
พวกแมลงปีกทองบ่มีปัญหาบ่
บ่มีปัญหา
ด้วงมันสิเข้าไปเจาะใช้ในต้นเนาะ
และ ต้นครับ
โอ
ให้ระวังตัว้นั้น
บ้านเฮาใส่ ยา ไล่ด้วงก็มีเนาะครับเนาะ
ก
เอ็ใส่
มีพวกไอ้อีหยังเนี่ยเป็นฝุ่นน่ะนะ
โอ
คือจัง้ยาดีที่นี่ไหม
มันเป็นสูตรของมันเองเล่นบ่
ครับเอาวานใช้ยอดมันไว้
โอ้หว่านใส่ในยอด
ครับ
ครับ บาดนี้ ตั้งแต่มือปลูกจนว่าฮอดผลผลิตออกใช้เวลาดนปานใดครับพ่อ
คันตกปีที่3มามันสิออกนี่ครับคือนี่คือออกปีแรก ครบ3 ปีนี่ครับ
โอ้นี่3 ปีนี่บ้านเถาะ
ครับ
3 ปีคือออกลูกเลย
ครับ
ปีที่3ได้รับผลผลิต
แต่ส่วนมัน5 ปีปีที่6แล้วนะครับออกมันสิเก็บมา2 ปี3 ปีแล้ว
โอ้เก็บได้2 ปีแล้วแต่ว่าสรุปคือปีที่3ได้เก็บผลผลิต
ซุ่มบาฮีเหลือง ครับ
ครับเก็บผลผลิต
แต่ผู้บางคน ผู้บางคนอยู่ใกล้ๆกันนี่เพิ่นก็มาเบิ่งเพิ่นก็ว่าของเพิ่นได้5 ปีแล้วยังบ่ทันได้เจริญเติบโตเลยว่าบ่ทันได้ผลผลิต
บ่ทันได้เก็บผลผลิต
ครับ
แสดงว่าอยู่ที่วิธีการดูแลเนาะพ่อเนาะ
ครับ1,000 2เตรียมดิน
โอ
3 การดูแลให้ปุ๋ย
้ 1,000
ครับ
พันที่เฮาปลูกเนี่ยพันหยัง
ครับ
สองการเตรียมดิน
ครับ
ว่าเฮาในระหว่างก่อนปลูกเนี่ยเฮาดินเฮาเตรียมจังได
ครับ
บาดนั้นก็เกี่ยวกับเรื่องของการระยะเวลาในการใส่ปุ๋ย
ครับ
แล้วก็ปุ๋ยอีหยังสิบ่พ่อ
ครับ
แสดงว่าเพิ่นดูแลบ่ถึงเนาะพ่อเนาะ
ครับ คือเลี้ยงพันธุ์นี่อีกอย่างหนึ่งก็คือ ผู้เข้าเจ้าช่วงที่บางหันมันเห่อกันแม่นบ่
ครับ
คนไทยนี่คันอันไหนเห่อนี่ชอบจากตัวกันเด้
แม่น
เขาสิเอา ซื้อพวกไอ้อยู่นั่นไหม อยู่ที่หมากแห่งที่เขาน้ำเขา
อ๋อ
ที่เขาขายน้ำเซเว่นน้ำเอียงน่ะ
อ๋อ
มากินแล้วชอบเอาในกาไว้เห็นบ่
ครับ
ในเมื่อกาเกิดแล้วกะ มารอขายกัน
มาหลอกให้กันคนไทย
ตัวละ 500เนี่ยตัวละ1,000เนี่ย
เออนะครับ อันนี้ต้นละหมื่นแม่นบ่พ่อ
ครับ
<laughs> ผู้การ เจ้าว่าสิปลูกเจ้าเศร้าเศร้าขึ้นซะเด้อ เศร้าขึ้น
ผมก็วางสั่นแหละอาจารย์อยู่นี่นะ
ปลูกได้อยู่ตัวครับปลูกได้
ผม
ผมปลูกเลยบ่พ่อต้นของพ่อบ่
ตอนเขามาเห็นนึกแรกมันใส่อยู่เพราะได้ยินราคากาอย่าง
ราคา เศร้าขึ้นเลยอันนี้นะใช้งบประมาณสูงพอสมควรครับพี่น้อง 9 ไร่นี่ประมาณ3
โอ้ อืม
ล้าน
แล้วก็มีความรักในการปลูกนะอาจารย์
แม่นต้องฮู้จักวิธีปลูกพร้อม
เออ
ถ้าสั้นแล้วขาดทุนนะพ่อเนาะ
ครับ
อืม
ขาดทุนย่อยยับเลยคันบ่ฮู้จักวิธีดูแลเนาะ บาดนี้ การตลาดครับพ่อตอนนี้มีลูกค้ามารับเอาประจำบ่
มีครับ
ลูกค้าเขารู้เขาสิมารับเล่นบ่
ครับก็คือถ้ามัน สุกงวดนี้สิประมาณตอนเฮาเช็คคือจังผมหาเช็ค
อ๋อ
เช็คไว้มันสิออกวันที่เท่าใด
ครับ
ครบระยะมันจะออกมา
ครับ
ก็โทรหาเขาเขาก็มาเอาเทละตัน2 ตัน
อ๋อมีลูกค้าประจำอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
ก็มีหลายเจ้าอีกบางไร่ บางเจ้าก็ไร่ย่อยก็
ครับ
เทละ100 โล200 โล
อ๋อครับ ทั้งในทั้งต่างประเทศพร้อม
ครับ
ครับพ่อครับไอ้แต่ละพันธุ์เนี่ยเบมเนี่ยสิโลละจักบาทครับ
เบี้ยมนี่แต่ยสวนเฮาบ่ปีนี้มันออกปีแรกคือ
ครับ
ขายซ้ำกันกับไอ้บาฮีเหลียง
โอ้บาฮีเหลืองกับโลเท่าไหร่ครับพ่อ
ก็ประมาณเปิดที่แรกเปิดสวนที่แรกปีนี้ก็เปิด250ครับ
250ครับ
ครับ
โลละ250
แต่เดี๋ยวนี้ลงมาอยู่200
ครับ เดี๋ยวนี้ลงมา 200ราคาเดียวกันมาพ่อเบมกับบาฮีเหลือง
ครับ ครับ
อ๋อครับ
แต่ สวนอื่นเขาเนี่ยขาย400 500พวกเบม
โอ้แม่นอยู่พ่อผมได้ยินวางสั้นล่ะ
เพราะว่ามันเป็นเงินผลไม้ที่
หายาก
หายาก
แต่ก็ต้นพันธุ์มันแพง
ผิวเออแม่นแล้วก็ผิวมันก็สี
มันแซ่บนะครับพี่น้องเบียมนี่ผิวบางบางผิวมันบางแล้วก็กินง่ายมันกรอบไหมครับพี่น้องนี่ผิวบางบางมันบ่คือบาฮีเหลืองครับบาฮีเหลืองมันค่อนข้างสิ
ผิวมันกรอบ
หยาบจังหวะเนาะพ่อเนาะ
เปียกหนาบาฮีแดงกับเปียกหนา
เปลือกหนาครับมันเปลือกหนาอันนี้เปลือกบางครับพี่น้อง
ครับ
ครับ รายได้ต่อต้นของเฉลี่ยนี่ประมาณตก ต้นละจักบาทครับพ่อรายได้เฉลี่ย
โอ้ ทุกมือนี่มันเฉลี่ยว่าหันได้หรอกครับ
อ๋อ
ถ้าว่าซุ่มนี่ก็เพิ่งออกใหม่
ครับ
ซุ่มมันก็เพิ่งสิออกปี3ปีนี้
มันมีจังง่วงก็พอเนี่ยแต่ละง่วงเนี่ยแต่ละต้นเนี่ย
ซุ่มออกใหม่ปีนี้มันจังหวัดเอาไว้หลายโพดมันจังหวัดมันเลี้ยงลูกบ่ได้
หนึ่ง หก เจ็ด โอ้เจ็ดประมาณ6-7ง่วงครับ6-7ง่วงแต่ผมหนึ่งก็สิอยู่ประสุดท้ายละ ครับพ่อครับเรื่องตลาดก็คือส่งไทยเนี่ยส่งต่างประเทศเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ราคา200หรือ250บางสวนมันก็ขายคันเบียมเนี่ยครับราคา500ครับ นะครับนี่คือข้อมูลที่คุณพ่อเพิ่นสมบัติเพิ่นให้ข้อมูลนะครับมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ต้องขอขอบคุณคุณพ่อหลายครับที่ให้ข้อมูลครับ
ครับ ครับ
ครับขอบคุณหลายครับพี่น้องไปพี่น้องหาลอยกินมัก อันนี้ต้อง
<laughs>
โอ้มื้อนี้เบาหวานย่านขึ้นอยู่ครับพี่น้อง
ชิมเลยครับหาชิมเลย
ครับครับ ในซื้อน้ำพ่ออยู่ดอกจัก
โอ้ยช่วงนี้ยังว่าซื้อต่อซื้อ
ครับพี่น้องครับก่อนกลับก็ได้ซื้ออินทผลัมนะครับกลับบ้านไปนำ นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจานโด่งพาเลาะเนี่ยนะครับด้วยพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับคลิปชมคลิปใหม่ๆครับพี่น้อง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ผลผลิตจากสวนภูเงินภูทองเขาหน่อยนะครับ เดี๋ยวอินทผลัมมาเฮ็ดเป็นสมูทตี้นะครับ ลองมาครับพี่น้องรสชาติ เดี๋ยวมากันครับ มันจะออกกลิ่น ไม่กลิ่นอินทผลัมนะครับ ไม่กลิ่นอินทผลัม แล้วก็ หวานหอมออกกลิ่นอินทผลัมนะครับพี่น้อง โอ้แซ่บครับ เพราะว่ามันสิเป็นคล้ายๆกับ คือน้ำอ้อยเฮาตั้งแต่โบราณนะครับ เป็นน้ำอ้อยก้อนนะรสหวานนะ แต่ว่ามันทำให้กลิ่นหอม กลิ่นหอมของอินทผลัมนะครับ แซ่บครับพี่น้อง มาครับกินนำกัน ครับ นะครับ กินแบบหยุดบ่ได้เลยครับพี่น้อง ใกล้สิเบิดละกล่องหนึง ใส่กับกรอบๆอยู่
กินเพื่อนหัว
หวานครับพี่น้อง